สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ2เหรียญนี้ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากครับท่าน สำหรับ2เหรียญนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับ2เหรียญนี้ผลิตที่ว่า ไม่น่าเป็นไปได้เลยว่าจะผลิตเยอะขนาดนั้น แต่ว่าหายากครับตอนนี้ครับ บอกตรงเลยครับว่า จะหาได้แต่ละเหรียญนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมสังเกต ทุกเหรียญนะครับ เมื่อก่อนผมไม่บ้าเหรียญขนาดนี้แต่ตอนนี้ยอมรับว่าบ้าเหรียญแล้วครับ คือเห็นอะไรที่ ผิดหูผิดตาไปหน่อยก็จะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆเลยครับ ที่ยังไม่ได้แยกกันออกมาก็มีเยอะนะครับไม่รู้ว่าเหรียญไหนแต่เหรียญไหนมั่วกันไปหมดเลยครับท่าน แต่ว่ามีบางเหรียญครับที่แยกออกมาแล้ว เพราะว่า จะเก็บครับที่จะเก็บครับจะทำการล้างก็ต้องแยกออกมาครับเอาเหรียญที่สวยๆหน่อยสภาพดีๆสวยๆครับเรียกออกมาครับ อย่างเช่น2เหรียญนี้ มีโอกาสเก็บได้นะครับนี่ไม่บุบไม่บี้เท่าไหร่ครับสวยงามครับถ้าล้างออกมาแล้วจะใสวิ้งนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับดูเหรียญแรกครับเนี่ย ดูครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนี่ยสวยงามนะครับภูมิพลอดุลยเดชนี่ครับเป็นตัวหนังสือชัดแจ๋วเลยครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับภูมิพลอดุลยเดชนี่นะครับ ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9ครับเนี่ยดูครับรัชกาลที่9ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็มาดูบรมรูปของพระองค์ท่านครับนี่ครับตรงนี้ครับไหลลงมาอย่างนี้ครับข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาบนหน้า พระพักตร์พระองค์ท่านนี่ครับแล้วก็ บนที่พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังของพระองค์ท่าน สวยงามครับเหรียญนี้สมบูรณ์แบบนะครับนี่น่าเก็บสะสมมากแบบนี้ครับ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับ จากมุมไหนไปมุมไหนก็แล้วแต่ครับจะเป็น เหรียญเก้าเหลี่ยมครับไม่เหมือนของรอ10นะครับจะอยู่ที่10เหลี่ยม แต่พระองค์ท่านรอ9นี้ก็คืออยู่ที่9เหลี่ยมครับท่าน ดูตรงนี้ครับสวยงามไหมครับเนี่ยขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับ ขอบเฟืองนี่ชัดแจ๋วเลยครับคมชัดแจ๋วเลยสวยงามมากโอเคนะครับน่าเก็บสะสมนะครับแบบนี้ ปีพศอะไรเอ่ย ดูกับประเทศไทยครับตรงนี้นะครับมาดูประเทศไทยครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ประเทศไทยครับเนี่ยเอาที่ชัดเจนครับเนี่ยตรงนี้ชัดเจนแล้ว ประเทศไทยพ.ศ. 2537ครับท่าน ด้านล่างคือ5 บาทแล้วก็5ครับท่านปีพ.ศ. 2537นะครับท่าน ปีนี้ จะผลิตเยอะ มากเลยนะครับสำหรับปีนี้ครับ ผลิตเท่าไหร่เลยครับปีพ.ศ. 2537 เท่าที่ผมดูนะครับ ผลิตเยอะมากเลยครับเนี่ย แต่หายากครับตอนนี้แทบจะหาไม่เจอเลยซ้ำครับ2 วันแล้วครับนี่แหละวันที่3ผมก็เจอครับวันนี้นะครับที่เอามาครับปีพ.ศ. 2537แต่ก่อนนี้ผมดู อันดับที่ผลิตเยอะแล้วผมก็เลยไม่ ค่อยที่อยากจะเก็บครับผมก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆทอนลูกค้าไปมั่ง เอาไปซื้อของมั่งอย่างนี้นะครับกาแฟกินไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ ปีพ.ศ. 2537 นี้ผลิตที่ 123,443,000 เหรียญครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับปีพ.ศ. 2537 นี้ ผลิตที่ 123,443,000 เหรียญครับท่านไม่ธรรมดานะครับเยอะมากเลยนะครับเนี่ย แต่ที่ว่าเยอะๆนี่หาง่าย หายากกว่า ปีพ.ศ. 2553 ด้วยซ้ำครับ หายากกว่าปีพ.ศ. 2551 ด้วยซ้ำครับ2 เหรียญสำหรับปีพ.ศ. 2537 เนี่ย หายากมากไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วครับสำหรับพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับ เหรียญแรกนี่นะครับ ส่วนเหรียญที่2นี่ครับ เช่นกันครับอันนี้ชัดแจ๋วเลยครับสวยงามมากนี่แหละครับผมจะทำการล้าง เรียบร้อยแล้วก็จะเก็บใส่ตลับครับ ตลับผม ติดต่อจะไปใส่ซื้อไว้แล้วครับท่าน ซื้ออยู่ใน Google เนี่ยครับ เขาให้ตลับหนึ่งเหรียญ5 บาทตลับหนึ่งไม่กี่บาทครับซื้อ100 อันอย่างนี้เขาก็400 กว่าบาทเองครับถูกอันละเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจครับ100นะครับ เขา จะส่งมาให้ผม แต่ตอนนี้ติดต่อไปแล้วแต่ยังไม่มีให้คำตอบเลยครับว่าจะส่งแบบไหนมา ผมก็เลยเงียบๆไปก่อนครับ ด้านหน้าคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่9ครับท่านสวยงามนะครับดู พระบรมรูปของพระองค์ท่านครับดูครับสวยงามมากนะครับและเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับ แล้วที่พระเศียรพระองค์ท่านลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆด้านหลังพระองค์ท่านครับสวยงามนะครับเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมเช่นกันครับแบบนี้ครับ ในวงนี้ครับสวยงามนะครับไม่ธรรมดาครับ ดูขอบเฟืองครับอันนี้ยิ่งชัดแจ๋วใหญ่เลยครับสวยงามนะครับเนี่ย นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูสิครับ นิกเกิลชุบทองแดงนะครับสวยงามมากนะครับ แบบนี้ครับ ปีเลยครับ มาดูครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2549 ครับ นี่นะครับ เพิ่งผลิตไม่นานนี้เองครับ ผลิตตอนที่ ผลิตปีเดียวกับ พระองค์ท่านสวรรคตพอดีครับท่าน นี่นะครับ ปีพ.ศ. 2549 เนี่ย อุ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ครับพูดผิดแล้วครับ โทษทีนะครับ มั่วเลย มันต้อง59สิครับอันนี้49ครับ ไม่ใช่แล้วครับ เป็นพระเศียรเล็กครับ โทษทีมากนะครับ โทษมากๆเลย ขอโทษนะครับ ผมพูดผิดไปแล้ว รีบเกินไปก็เลยผิดไปกันใหญ่เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ ไม่น่าอภัยเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2549 นี้ สวยงามนะครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคเลยครับ น่าเก็บสะสมมากนะครับ แบบนี้ ถ้าท่านมี ท่านอย่าคิดว่าไม่มีราคานะครับ ปีพ.ศ. 2549 เลยครับ ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน ผลิตที่ เท่าไหร่ครับเนี่ยผลิต ปีพ.ศ. 2549 นี้ผลิตที่ เยอะมากนะครับ มากกว่าปีพ.ศ. 2537 ด้วยซ้ำครับ ผลิตเยอะมากเลยมิน่าเจอบ่อยๆครับ ผลิตที่ 254,403,000 เหรียญครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ ผลิตที่ ปีพ.ศ. 2549 ผลิตที่ 254,403,000 เหรียญครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผลิตเยอะมากเลยนะครับ